เป็นเพิ่งมาอยู่เชียงใหม่ได้ สิบ สิบเอ็ดปีแล้วครับ อยู่กับ อยู่เนี่ยแหละ แล้วที่นี่ก็ที่เห็นก็คือที่ออกหลวงนะครับ และนี่พ่อแล้วนี่พี่ชายผมนะ พี่ชายคนกลาง ไปเที่ยวออกหลวงกัน ผมอยู่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่ เอ่อ ที่นี่ก็รู้นะอะไร
อันนี้บ้านคุณ
มันไม่ใช่ครับ นี่สวนหลังบ้านเฉยๆเออ
อ๋ อ
สวนหลังบ้าน
แล้วบ้านอยู่ไหนอะแล้วบ้านอยู่ไหน
นู่นนะอยู่นู่นนะ
อ๋อไปถ่ายบ้าน
นี่เป็นที่จุดชมวิว จุดชมวิว แล้วเรียนอยู่ที่ยุพราชวิทยาลัยครับ วาย อาร์ ซี ก็เป็นตึก ตึกแรกของยุพราช น่าจะใช่นะครับ แล้วชอบเล่นฮอนครับ ไอ้นี่ก็เป็นตัวที่ผมชอบ มันชื่อว่าแซนเวด แน่ คนเล่นฮอนก็จะไม่เข้าใจว่าผมพูดเรื่องอะไร แล้วก็ อืม ต่อไปผมชอบเล่นบาสเกตบอลครับ ก็ เจ็ดปีที่ผ่านมานี่ผมเล่นทุกเช้าครับ ไปจองแป้นให้เพื่อน ไปจองแป้น ไปจองแป้นแล้วก็ไปนั่งเล่น ไปนั่งเล่น <laughs> ยืนเล่นกับเพื่อนทุกวัน ทุกเวลาครับ ตอนเช้าเที่ยงเย็น เช้าเที่ยงเย็นแบบนี้ไปเจ็ดปีครับ แต่ไม่ได้เก่งขึ้นเลย ก็นี่ผมมีแมวสามตัวครับ แต่ก็รู้ว่าชอบรักตัวไหนก็เอาขึ้น
อ๋อ
ชื่อแมวชื่อเซเว่นครับ
เพราะว่าไปเจอที่เซเว่นหน้าเซเว่น
ไม่ใช่ครับ
เจอที่เจ็ด
ตอน ตอนแรกมันจะใส่ชอบใส่เสื้อตัวเลขเจ็ดครับ ก็เลยเรียกมันเซเว่น
อ๋อ
ครับ แล้วอีกตัวนึงชื่อน็อต มันชอบกัดน็อตตอนเด็ก อีกตัวชื่อวาเลนไทน์ครับ ผมอยากให้ชื่อวาเลนไทน์เลยให้ชื่อวาเลนไทน์ด้วย แล้วอันนี้คติประจำใจครับ อะไรก็ได้ที่ผมสามารถครับ
อ๋อ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะตบมือให้เธอหน่อย
เราจะเข้าใจ J-Sharp เคียงข้างกาย